อืม
เรามีความสุขว่าแบบทุกๆกิจกรรมเลยค่ะเรารู้สึกเรามีความสุขเรารู้สึกเรา happy เรารู้สึกประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะการเดินเต้นออกมาจากรถ เรารู้สึกว่าเรา entertain ทุกคนได้มันก็ประสบความสำเร็จในส่วนของเราแล้วค่ะ
อยากให้แอนนาเล่าบรรยากาศห้องดำเพราะหลายคนจะไปดูบาง
เออ
เออเออ
ห้อง
คนคิดว่า
ห้องดำเกิดอะไร
ดำนะคะ
bio ไม่ดีหรือเปล่า
ขึ้นบ้างเพราะว่าตอนนี้แบบมีคนแบบผู้รู้หลายคน
สำหรับหูแอนนาตอนออกมาจากห้องดำคือแอนนากอดล่ามกอดทุกคนเลยนะคะเพราะแอนนาไม่ได้เสียใจที่กอดนะแต่แอนนาดีใจที่แอนนาทำออกมาได้ดี
อืม
อันนี้คือส่วนตัวของแอนนาแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าคนเรามันมีรสนิยมแล้วก็คะแนนตัดสินไม่เหมือนกันแต่สำหรับแอนนาแอนนาเต็มที่จริงๆ
เขาถามอะไรแอนนาบ้าง
แล้ววันนั้นกรรมการเขาดูสนใจในตัวเราแค่ไหนอะลูก
สนใจสนใจมากถามเยอะถามเยอะมากค่ะเพราะว่า
อืม
คือทุกคนจะมีเวลา 4 นาทีเหมือนกันนะคะ2รอบก็แอนนาพยายามตอบให้ตรงประเด็นมากที่สุดแล้วก็ทุกอย่างที่ถามมาก็จะเป็นถามใน bio หมดเลยค่ะ
อืม
เขาจะถามในเรื่องของการดำเนินชีวิตในวัดคติที่ได้จากการอยู่วัดแล้วก็เรื่องของแคมเปญเรื่องของดอกบัวเรื่องของแอนนา
อืม
the Tiger มาได้ยังไงมิสกาเบตเป็นยังไงคือคำถามเยอะมากนะคะพยายาม manage เวลาได้ดีมากสำหรับตัวแอนนาแล้วก็เรากับล่ามมีการฝึกซ้อมกันนิดหน่อยก่อนเข้าห้องก็
ค่ะ
อืม
ทำงานกันแบบได้แบบ work มากเลย
ในส่วนของภาคของการที่มันเป็นเราไประดับจักรวาลอย่างเงี้ยกรรมการเขามีถามเราในส่วนของระดับ worldwide บ้างไหมแอนนาหรือว่าถามเฉพาะ bio เราอย่างเดียว
ตอน ห้ องดำจะเป็นถามกัน bio อย่างเดียวเลยค่ะใช่ค่ะห้องดำจะ
อืม อืม
bio อย่างเดียวเลย
แสดงว่าก็ไม่เสียใจสัก
อืม
moment เลยเนาะ
ไม่เลยมีแค่ moment นั่นแหละที่เสียใจใช่แต่ว่ารู้สึกฟื้นตัวเร็วมากเพราะว่ามันมีอะไรให้น่าจดจำมากกว่านั้น
อะไรทำให้แอนนาฟื้นตัวจากความเสียใจ
อย่างที่บอกค่ะว่าประมาณ10
เร็วมาก
กว่าวันที่เก็บตัวไปมีความสุขทุกวันแม้ว่าจะเสียใจแต่ว่าแอนนามีความสุขทุกวันมันมีเรื่อง moment ที่มันให้ย้อนกลับไปคิดแล้วเรายิ้มตามไปกับมันนะคะ
อืม
อืม
ใช่มากกว่านั้นมันก็เลยฟื้นตัวได้เร็ว
แอนนามีเก่งคำตอบบ้างไหมถ้าสมมุติว่าณวันนั้นเราได้เข้าไปตอบคำถามรอบสุดท้ายเงี้ย
เราได้เข้าไปตอบคำถาม
อ๋ออันนั้นหูอื้อแล้วค่ะ <laughs> ไม่ได้เก่งอะไรเลยค่ะตอนนั้น
เออ
ไม่ได้เก่งอะไรแต่ว่า ที่คิดไว้ก็คือถ้าสมมติมีโอกาสได้ไปตอบคำถามก็คงจะตอบคำถามได้ดีที่สุดเพราะว่าแอนนาก็ติวใช่
อืม
train แบบนาทีสุดท้ายจริงๆ train เดิน train ตอบคำถามนาทีสุดท้ายเพราะว่าอยากทำให้เต็มที่จริงๆค่ะ
การประกวดครั้งนี้มันให้อะไรกับเราบ้าง
โอ้ประสบการณ์ยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะแอนนารู้สึกแอนนาโตขึ้นมากนะคะไม่ใช่แค่การที่ได้ไปอยู่ ในการเก็บตัวแต่ว่าแอนนาโตขึ้นตั้งแต่ได้รับมงกุฎ Miss Universe Thailand นะคะได้เจอเหตุการณ์ดราม่ามากมายนะคะหรือแม้แต่การได้ไปทำงานในวงการเราทำงานได้เก่งขึ้นเรามี
อืมอืม ค่ะ
mental health ที่ดีขึ้นเราเจอผู้ใหญ่หลายท่านที่น่าเคารพมากขึ้นสอนให้เราได้โตขึ้นก็โอ้โหเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้ในชีวิตเลยค่ะ
มีสงครามนางงามมีใครเล่นเกมใส่นาไหมคะ
ไม่มี เหมือนแม่เล่นอยู่ดีตุ๊กตาวูดู
อย่าง top 5ที่เข้าไปแอนนา
โอ้ย
เชียร์ใครเป็นพิเศษ
แม่ โอ้ ทุกเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมเหรอคะ หูจริงๆทุกคนสามารถที่จะได้รับมงกุฎคือมันเกินคาดมากจริงๆนะคะแต่นาก็เชียร์ทุกคนเลยก็คือ
อืม
top 5หรือว่า top 16 ที่เข้าไปทุกคนมีความสามารถหมดเลยค่ะ ใช่
อยู่อเมริกามีมูก่อนขึ้น
ฮะ
มีมูก่อนขึ้นไหมคะอยู่ที่โน่น
สุดๆนี่อย่าพูดค่ะ ใช่สวดมนต์ไม่เป็นไรค่ะผ่านไปแล้วค่ะ
แอนนากลับมาถึงไทยแล้วอยากทำอะไรมากที่สุดคะ
กลับมาถึงไทยแล้วแอนนาล่ะค่ะ <laughs> อยากไปหาคุณพ่อคุณแม่ แต่นอกจากนั้นแอนนาอยากไปท่าช้าง
จริงเหรอ
จริง
ไปจอย
ไปปลดปล่อยจอยๆค่ะ เราเครียดมาเยอะแล้วทุกคนเราผ่านใช่เราผ่านประสบการณ์นี้มาเยอะแล้ว
เริ่มเลยเหรอ
ท่าช้างอะคะ
คืนนี้
แหละให้ลูกไปพักผ่อนบ้าง
ถ้าพี่กระเทยเจอที่แอนนาที่ท่าช้างเอาไงคะ
มาค่ะมาเต้นด้วยกันนะคะปลดปล่อยปล่อยใช่เราเจอเรื่องแบบกดดันเรื่องเครียดมาเยอะแล้ว แล้วก็ถือว่าตอนนี้ก็สิ้นสุดกับเส้นทาง Universe แล้วค่ะ ก็ถือเวลาได้ปลดปล่อยแล้วก็เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ทำหน้าที่อื่น ๆ ให้ดีที่สุดค่ะ
แอนนาอยาก
หลายคนจะชมแอนนาตลอดว่าแอนนาเก่งมากสู้มากเลยอยากจะบอกอะไรกับตัวเองไหมในภารกิจนี้ว่าเราแบบมาถึงขนาดนี้ได้ยังไง
ภารกิจจักรวาล
เก่งมากค่ะแอนนาใช่ก็ไม่เสียแรงที่ไม่เคยยอมแพ้เลยค่ะ เก่งมากๆ แล้วก็คิดว่าเธอจะต้องโตขึ้น แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็จะมีเส้นทางใหม่ ๆ ให้เธอเสมอ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เธอทุก ๆ เส้นทางค่ะแอนนาค่ะแอนนาค่ะ
สร้างแรงบันดาลใจกับคนอื่นนิดนึงเพราะว่าแฟนนางงามหลายคนชื่นชมเรื่องประเด็นนี้เนาะของการสู้แบบไม่ถอยของเราอะไรเงี้ยอยากจะส่งพลังอะไรไปถึงคน
ก็
แฟนนางงามเราไหม
อยากจะส่งพลังไปให้ทุกคนเลยนะคะแอนนาเชื่อว่าทุกคนก็จะมีเส้นทางเป็นของตัวเอง แล้วก็กำลังสู้อยู่ในเรื่องราวของตัวเองค่ะ อยากจะบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยแอนนารู้ว่าการสู้เพื่อเส้นทางตัวเองมันเหนื่อยขนาดไหน แต่อย่าบอกว่าอย่ายอมแพ้ค่ะ สู้ต่อไป แม้ว่าวันนี้แอนนาจะไม่ประสบความสำเร็จแต่แอนนารู้สึกภูมิใจในตัวเอง เราล้มได้แต่มันเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้ข้างหน้าของแอนนาแอนนาได้เรียนรู้มากขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางอื่นมากขึ้น อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ อย่ายอมแพ้นะคะ
อยากขอบคุณใครเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าตอนนี้บางคนพี่กระเทยบางคนก็อาจจะไม่ move on
พี่กระเทยไม่ move on สักที
แอนนา move on แล้ว
ความสำเร็จนะเพราะอย่างน้อยทำให้ไทย
ถึงเราจะไม่ได้เป็น MU แต่เราเป็น MUT 2022 นะคะ
แอนนาไทยแลนด์ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตำนานตลอดไป
ตำแหน่งไม่นานตำนานตลอดไปนะคะ
ตรงนี้เราเคลียร์ให้แอนนา
ด้านหน้าระวังต้องเป็นเสืองามเอี่ยมค่ะ
ใจเจอพี่สื่อมวลชน
อะไรนะ
กลางขอแหวกเลยนะครับ
กลับมาใช้ชีวิต
กล้องไหนกล้องไหน
กล้องต้นกล้องต้น
กล้องใครนะ
เอาละคุณผู้ชมทางแอนนาเสืองามเอี่ยมนะคะทักทายแฟนๆนะคะ
กล้องใหญ่กล้องใหญ่
ถ่าย